ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับ ญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ ในการบรรยาย ญาติโยมที่ติดตามรับฟังเป็นประจำก็คงจะเปิดวิทยุรอรับฟังอยู่แล้ว โดยเฉพาะช่วงนี้อาตมาก็ได้นำ ธรรมะจากพระสูตรต่างๆที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงโทษของกาม ว่ากามมีโทษอย่างไรซึ่งก็ยังมีอยู่อีกหลายสูตรมากๆโยมที่จะ นำมาบรรยายให้โยมได้ฟังเนี่ย วันนี้ก็ฟังอีกสูตร อาจจะเป็น ถ้า มีเวลาก็2สูตรนะโยมนะ เนี่ยก็ฟังจนหมดเวลาไปนั่นแหละโยมคือฟังไปเรื่อยๆโยมเป็นการศึกษา ธรรมะแบบต่อเนื่องนะ ศึกษาธรรมะแบบต่อเนื่อง ศึกษาไปเรื่อยๆเรามีเวลาเราก็เปิดวิทยุมารับฟังนะอาตมาก็จะ ทำหน้าที่ในการเป็นตัวแทนเอาคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกเนี่ยมาอ่านให้ญาติโยมได้ฟังนะ วันนี้อาตมาเลือกเอาสุพรหมสูตรโยม สุพรหมสูตร สุพรหมสูตรนี้เป็นเรื่องของเทวดาที่ได้รับความทุกข์ ความทุกข์เพราะจะต้องพลัดพรากจาก กามสมบัติอันเป็นทิพย์ของเขาในสวรรค์นะโยมนะ อันนี้แม้จะไปเกิดเป็นเทวดา ในสวงสวรรค์มีวิมานอันเป็นทิพย์ มีสมบัติอันเป็นทิพย์มากมายเนี่ยแต่ สมบัติอันเป็นทิพย์เหล่านั้นก็ตกอยู่ในกฎของไตรลักษณ์โยมคือไม่เที่ยงบังคับบัญชาไม่ได้ ไม่เป็นไปตามอำนาจแล้วก็ต้อง พลัดพราก ต้องพลัดพรากอันนี้ก็เป็นโทษ อีกอย่างหนึ่งของกามนะ โยมลองฟังดูพระบาลีนะ สุพรหม เทวบุตร ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยคาถาว่า คือตรงนี้ท่านจะ พยัญชนะที่เป็นนิทานเนี่ยท่านจะตัดออกไปเลยโยมนะโดยมากเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงท้ายๆของเล่มนะ ในสูตรก่อนๆนี้ ท่านก็จะมีนิทานคือตอนเริ่มพระสูตรว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันเป็นต้น ประทับอยู่ณภูเขาคิชกูฏเป็นต้นอย่างนี้นะ ทีนี้ สมัยนั้นมีเทวดาองค์หนึ่งนะเมื่อปฐมยามล่วงไปแล้ว ได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้ายังพระเชตวันให้สว่างไสวไปทั่วอะไรอย่างนี้เป็นต้น ที่ญาติโยมเคยฟังสำนวน จากพระสูตร อื่นๆนะ ว่าโดยมากท่านจะ ขึ้นต้นในลักษณะอย่างนั้นแต่ตรงนี้ ท่านจะตัดไปเลยโยมตัดเอานิทานออกไปมาเริ่มตัวเนื้อเรื่องจริงๆเลยว่า สุพรหมเทวบุตร ยืนอยู่ณ ที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยคาถาว่าจิตนี้สะดุ้งอยู่เป็นนิจ ใจนี้หวาดเสียวอยู่เป็นนิจ ทั้งเมื่อกิจ ไม่เกิดขึ้น ทั้งเกิดขึ้นแล้วก็ตาม ถ้าความไม่สะดุ้งกลัวมีอยู่ข้าพระองค์ทูลถามแล้วโปรดตรัสบอกความไม่สะดุ้งนั้นแก่ข้าพระองค์เถิด ขณะเกิดเป็นเทวดาก็ยังกลัวอยู่นะโยมเนี่ย พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสว่าเรายังมองไม่เห็นความสวัสดี แห่งสัตว์ทั้งหลาย นอกจากปัญญาและความเพียร นอกจากความสำรวมอินทรีย์ นอกจากความสละวางทุกสิ่งทุกอย่าง สุพรหมเทวบุตรได้กล่าวดังนี้แล้ว พระผู้มีพระเจ้าก็ได้ตรัสตอบนะก็ได้อันตรธานไปณที่นั้นเอง อันนี้เป็นเนื้อความในพระบาลีนะโยม ทีนี้ญาติโยมลองฟังอรรถกถาที่ท่านจะขยายความในพระบาลี ที่โยมฟังไปจบจากครู่นี้นะ อรรถกถาสุพรหมสูตร พึงทราบวินิจฉัยในสุพรหมสูตร ที่7ต่อไป บทว่าสุพรหมาความว่าได้ยินว่าเทพพบุตรนั้น อันเหล่าเทพอัปสรห้อมล้อมแล้วไปยังสนามกีฬานันทวัน นั่งณอาสนะที่จัดไว้ ใต้โคนต้นปริชัด เหล่าเทพธิดา500ก็นั่งล้อมเทพบุตรนั้น เหล่าเทพธิดา500ก็ปีนขึ้น ต้นไม้ เป็นต้นไม้ทิพย์ในสวนนันทวันนะโยม ถามว่าก็ต้นไม้ แม้สูง100 โยชน์ก็น้อมลงมาถึงมือด้วยอำนาจจิต ของเหล่าเทวดาไม่ใช่หรือ เหตุไรเทพธิดาเหล่านั้นจึงต้องปีนขึ้นไปเล่า <laughs> เพราะโดยปกติแล้วต้นไม้ทิพย์เนี่ย สามารถน้อมลงมาสู่มือให้เด็ดเอาดอกไม้ได้นะ แต่ทำไม เทพธิดากลุ่มนี้จึงต้องปีนขึ้นไป ตอบว่าเพราะเทพธิดาเหล่านั้นสนใจแต่จะเล่น คล้ายๆเด็กนะ เด็กคิดจะเล่นนะ แต่ครั้นปีนขึ้นไปแล้วก็ขับเพลงด้วยเสียงอันไพเราะ ทำดอกไม้ทั้งหลายให้หล่นลง เหล่าเทพธิดานอกนี้ ที่ไม่ได้ปีนขึ้นเก็บดอกไม้เหล่านั้น เอามาร้อยทำเป็นพวงมาลัยขั้วเดียวกันเป็นต้น คือว่า เทพธิดานางไหนขึ้นไปบนต้นไม้ก็เก็บดอกไม้โยนลงมานะเทพธิดาที่อยู่ข้างล่างก็เก็บดอกไม้เหล่านั้นมาร้อยเป็นพวงมาลัย เป็นรูปร่างต่างๆครั้งนั้นเหล่าเทพธิดาที่ปีนขึ้นต้นไม้ทำกาละ ด้วยอำนาจอุปเฉทกกรรมประหารครั้งเดียวเท่านั้น ไปบังเกิดในอเวจีนรกเสวยทุกข์ใหญ่ เห็นไหมโยม เกิดเป็นนางฟ้า อยู่ในสวนนันทวันอันเป็นทิพย์ กำลังเที่ยวเพลิดเพลินอยู่ก็ หมดลมหายใจหรือว่าใจขาดถูกกรรมเก่าตัดรอน ตายแล้วตกนรกทันทีเลยโยมเนี่ย สวรรค์ก็จึงไม่เที่ยง สวรรค์จึงไม่เที่ยงไม่แน่นอน กามคุณอันเป็นทิพย์ก็มีโทษได้เหมือนกันนะโยม เมื่อเวลาล่วงไปเทพบุตรก็นึกรำพึงว่าไม่ได้ยินเสียง เทพธิดาเหล่านั้น ดอกไม้ก็ไม่หล่นเขาไปไหนกันหนอ ก็เห็นไปบังเกิดในนรก โยมเล็งเห็นพวก หญิงบำเลอตัวเองนะพวก นางอัปสรที่เป็นบริวาร ตกนรกกันทั้ง500เลยโยม เกิดรันทดใจเพราะความโศกในของรัก จึงดำริว่า ด้วยเหตุเพียงเท่านี้เหล่าเทพธิดาก็ไปตามกรรม ตัวเราจะมีอายุสังขารเท่าไหร่กันเล่า คือมานึกถึงอายุไขของตัวเองว่าจะอายุ จะเหลือกี่ปีแล้วเนี่ย นะบริวารเราตายไปตกนรกต่อหน้าเนี่ยเห็นกันด้วยตาเนี่ย จะทำยังไงล่ะเนี่ยกับพิจารณาถึงชีวิตของตัวเองโยม เทพบุตรนั้นดำริว่าในวันที่7เราก็จะพึงทำกาละ พร้อมกับเหล่าธิดา พร้อมกับเหล่าเทพธิดา500ส่วนที่เหลือ พากันไปบังเกิดในนรกนั้นเหมือนกันโอ้โหโยม คือเทพธิดาเหล่านี้ก็เกิดมาได้บุญของเทพบุตรตนนี้นะ เวลาตายก็ อาจจะตายไปพร้อมกันโยมคล้ายๆกับว่าบุญหมดพร้อมๆกันนะ และตายแล้วไม่ได้ไปเกิดที่ไหนโยมไปเกิดในนรก ร่วมกับ พวกเทพธิดา500เนี่ยที่ตายไปก่อนโยมมันก็น่ากลัวนะโยมเนี่ย เกิดในสวรรค์ก็ไม่เที่ยงนะโยมนะ ทีนี้ เทพบุตรนั้นรันทดระทมเพราะความโศกที่รุนแรง เทพบุตรนั้นก็ดำริว่าในมนุษย์โลกพร้อมทั้งเทวโลกนอกจากพระตถาคตแล้ว ก็ไม่มีใครสามารถจะดับความโศกของเรานี้ได้จึงไปเฝ้า กล่าวคาถาว่า นิจจมุตตรัสสตังดังนี้เป็นต้นที่บอกว่าจิตนี้สะดุ้งอยู่เป็นนิจนะโยมนะ แล้วโยมลองฟังท่านขยายนะท่านบอกว่า บรรดาบทเหล่านั้นได้บทว่าอิทังเทพบุตรนั้นแสดงจิตของตนบทที่สองเป็นไวยพจน์ของบทต้นนั้นนั่นแหละที่ว่าหวาดเสียวนะ บทว่านิจจังไม่พึงถือเอาความว่าจำเดิมแต่การที่บังเกิดในเทวโลก พึงทราบความนั้นว่าเป็นนิจ จำเดิมแต่เวลาที่สะเทือนใจที่บอกว่า จิตนี้มันสะดุ้งหวาดเสียว สะเทือนใจอยู่เป็นนิจเนี่ย หมายถึงตอนที่เขาเห็นเทพธิดาตายไปตกนรกนะ บทว่าอนุปันเนสุกิจเจสุ ได้แก่ในทุกทั้งหลายที่เกิดขึ้นโดยล่วงไป7 วันแต่วันนี้ ด้วยบทว่าอโถอปปัตติเตสุจะเทพบุตรนั้นแสดงว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ในทุกทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้วยังไม่เกิดขึ้น และยังไม่เกิดขึ้นเหล่านี้ อย่างนี้คือทุกข์ที่ข้าพระองค์เห็นนางอัปสร500บังเกิดในนรก จิตของข้าพระองค์ก็หวาดสะดุ้งเป็นนิจ ข้าพระองค์เป็นประหนึ่งถูกไฟเผาอยู่ในอก โยม เห็นไหมโยมโทษของสวรรค์โยม <laughs> ไม่ใช่ว่าสวรรค์จะมีคุณเลอเลิศประเสริฐสนุกสนานเพลิดเพลินอย่างเดียวนะ เป็นความไม่เที่ยงของ กามคุณห้าเป็นโทษอย่างหนึ่งของมันโยม บทว่านันยตระ โพชฌังคตปสา ความว่านอกจากการเจริญโพชฌงค์และคุณคือตบะ เรามองไม่เห็นความสวัสดีในที่อื่น บทว่าสัพพนิสคาได้แก่พระนิพพานก็ในบทนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงถือเอาการเจริญโพชฌงค์ก่อน ภายหลังก็ทรงถือเอาอินทรีย์สังวรก็จริงอยู่ ถึงอย่างนั้นโดยใจความอินทรีย์สังวรก็พึงทราบว่าทรงถือเอาก่อนคืออย่ายินดียินร้าย ในเมื่ออารมณ์มากระทบ อายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจนะ ที่เรียกว่าอินทรีย์สังวรในที่นี้ สำรวมใจไม่ให้ยินดียินร้ายโยม ด้วยบทว่า เมื่อภิกษุถือเอาอินทรีย์สังวรแล้วก็พึงถือเอาจตุปาริสุทธิศีลด้วย อันนี้เป็นเรื่องละเอียดนะอาตมาคงไม่ต้องอธิบาย ภิกษุตั้งอยู่ในจตุปาริสุทธิศีลนั้นเป็นนิสัยมุตตกะคือพ้นจากการถือนิสัยกับอุปัชฌาย์อาจารย์ หมายถึงได้5 พรรษาแล้วนะโยม แล้วพ้น5 พรรษาเนี่ยไม่ใช่ได้5 พรรษานะคือว่า พ้น5 พรรษาแล้วนะโยมนะ ถึง5 พรรษาแล้วจะเข้าพรรษา6ว่างั้นเถอะโยม ครบ5 พรรษา เรียกว่านิสัยมุตตกะคือพ้นนิสัยไม่ต้องถือนิสัยกับอาจารย์ก็ได้นะแต่ ท่านก็บอกว่าจะต้องรู้จักธรรมวินัยรักษาตัวเองได้โดยไม่ให้ต้องอาบัตินะ ด้วย ไม่ใช่ว่า ถึง5 พรรษาอย่างเดียวก็พ้นนิสัยได้ไม่ใช่นะโยม ต้อง5 พรรษาด้วย รู้ธรรมรู้วินัยด้วยจึงจะพ้นนิสัยไม่ต้องถือนิสัยกับอุปัชฌาย์อาจารย์โยม ภิกษุนั้นสมาทานตปะ คุณคือธุดงค์ กล่าวคือธุดงค์เข้าป่าเจริญกรรมฐานย่อมทำโพชฌงค์ให้เกิด มีพร้อมกับวิปัสสนา อริยมรรคของภิกษุนั้น ทำนิพพาน ธรรมอันใดเป็นอารมณ์แล้วเกิดขึ้น นิพพานธรรมอันนั้นชื่อว่าสัพพนิสักขะ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเปลี่ยนเทศนาเป็นสัจจะสี่เมื่อจบเทศนา เทพบุตรก็ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลโอ้โหโยมอีก7 วันจะตายไปตกนรกนะ พอได้มาฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้าเนี่ย พระองค์ทรงแสดงอริยสัจสี่ให้ฟังจบโยมบรรลุเป็นโสดาบันเลยฮะ เมื่อบรรลุเป็นโสดาบันแล้วเนี่ยแม้จะตายก็ไม่ต้องกลัวแล้วโยมนะแม้จะตายก็ไม่ต้องกลัวเพราะ ไม่ต้องไปตกนรกโยมตายแล้วก็เกิดในสวรรค์ตามเดิม โอ้โยมอันนี้ยอดเยี่ยมมาก อานุภาพของธรรมะที่พระผู้มีพระเจ้าทรงแสดงให้กับ สุพรหมเทพบุตรเนี่ย แต่อาตมาอ่านให้โยมฟังเนี่ย ในสูตรนี้ก็ต้องการให้เห็นโทษของกามนะโยมนะว่ากามมคุณอันเป็นทิพย์ก็มีโทษเหมือนกันนะ ตายเหมือนกันไปเกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นนางฟ้าก็ตายเหมือนกันโยมจึงไม่จำเป็นก็ ไม่ต้องปรารถนาไปเกิดณที่ใดๆหรอกโยม นะปรารถนาพระนิพพานเลยนะโยมเนาะ ฟังอีกสูตรหนึ่งโยมนะ อันนี้พันธนสูตร ว่าด้วยเครื่องจองจำที่มั่นคง <laughs> เครื่องจองจำที่มั่นคงโยม อยู่ในเล่มเดียวกันนี่แหละโยมก็เป็นโทษของกามอย่างหนึ่งนะ สมัยนั้น หมู่มหาชนถูกพระเจ้าปเสนทิโกศลให้จองจำไว้แล้วบางพวก ถูกจองจำด้วยเชือก บางพวกถูกจองจำด้วยขื่อคา บางพวกถูกจองจำด้วยโซ่ตรวน ครั้งนั้นภิกษุทั้งหลายครองผ้าเรียบร้อยแล้วในเวลาเช้าถือบาตรและจีวรเข้าไปสู่กรุงสาวัตถี เพื่อบิณฑบาต ครั้นกลับจากบิณฑบาตในเวลาหลังภัตตาหารแล้ว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับถวายบังคมแล้ว ได้นั่งอยู่ณ ที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระ พวกภิกษุเหล่านั้นได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ วันนี้หมู่มหาชนถูกพระเจ้าปเสนทิโกศลให้จองจำไว้แล้ว บางพวกถูกจองจำด้วยเชือกบางพวกถูกจองจำด้วยขื่อคา บางพวกถูกจองจำด้วยโซ่ตรวน ก็ทูลตามเป็นจริงที่ได้เห็นมานะ ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเนื้อความนั้นแล้วจึงได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ในเวลานั้นว่า นักปราชญ์ทั้งหลายไม่ได้กล่าวว่าเครื่องจองจำที่ทำด้วยเหล็ก ทำด้วยไม้และทำด้วยหญ้าคือเชือกนะเป็นเครื่องจองจำที่มั่น นักปราชญ์ทั้งหลายกล่าวว่าความรักใคร่นัก ในแก้วมณีและกุณฑล และความอาลัยในบุตร และภรรยาทั้งหลายว่าเป็นเครื่องจองจำที่มั่น พาให้ตกต่ำ เป็นเครื่องจองจำที่หย่อนหย่อนแต่แก้ยาก นักปราชญ์ทั้งหลายตัดเครื่องจองจำ แม้เช่นนั้นออกบวช เป็นผู้ไม่มีอาลัยละ กามสุขเสียแล้ว โยมปฐมวรรคจบนะเป็นสูตรสั้นๆโยมพันธนสูตร ว่าได้เครื่องจองจำที่มั่นคงโยม จริงๆนะโยมนะอันนี้ก็เป็นโทษของกามอย่างหนึ่งนะโยมนะ ก็คือแก้วมณีทรัพย์สมบัติโยม บุตรหลานภรรยาเนี่ย เป็นเครื่องจองจำนะท่านบอกว่า ภรรยา ลูกผูกคอใช่ไหมโยม ลูกเป็นบ่วงผูกคอ พ่อแม่ไปไหนก็ไม่ได้ ภรรยาเป็นบ่วงผูกมือผูกแขนโยม ภรรยาสามีเป็นบ่วงผูกมือผูกแขน ส่วนทรัพย์ก็เป็นบ่วงผูกเท้าโยมไปไหนไม่ได้เนี่ย บ่วงเหล่านี้ผูกหย่อนๆแต่แก้ยากบุคคลที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร เข้าถึงพระนิพพานไม่ได้ พ้นจากวัฏทุกข์ไม่ได้ก็เพราะว่าเครื่องจองจำเหล่านี้แหละ เครื่องจองจำคือกามโยมกามคุณนะนี่ นะลูกหลานบ้านช่องห้องหอ เลือกสวนไร่นายศถาบรรดาศักดิ์เหล่านี้เป็นกามคุณทั้งนั้นโยม นะเห็นโทษของกามหรือยังล่ะโยมเนี่ย ท่านบอกว่านักปราชญ์บัณฑิตเนี่ย ตัดเครื่องจองจำแม้เช่นนั้นนะเครื่องจองจำจะเป็น ภรรยาบุตรทรัพย์ อันเป็นเหตุพาให้ตกต่ำโยม โดยเฉพาะตกต่ำไปสู่อบายภูมินะ ท่านก็ตัดท่านก็ละ ไม่อาลัยใยดีโยมไม่มีความอาลัยละกามสุขเสียได้ เมื่อละกามสุขจิตใจก็ปลอดโปร่งโยมนะไม่ติดอกติดใจทำสมาธิให้เกิดขึ้นเจริญวิปัสสนา บรรลุเป็นพระอรหันต์เข้าถึงพระนิพพาน ก็จบโยมพันธนสูตรนะ เวลาเหลืออีกเล็กน้อยโยมฟังอีกสักสูตรหนึ่งนะโยม ว่าได้โทษของกามคุณเป็นทิพย์ ที่จันทิมะ เทพบุตรโดนเข้าโยม <laughs> โดนเข้ายังไงโยมลองฟังดูนะ พระผู้มีพระภาคเจ้านะประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีกรุงสาวัตถี สมัยนั้นจันทิมะเทวบุตร เป็นเทวดา องค์หนึ่งโยม ถูกอสุรินทราหูจับ เข้าแล้ว สงสัยราหูอมจันทร์โยม นะ ครั้งนั้นจันทิมะเทวบุตร ระลึกถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้กล่าวคาถานี้ในเวลานั้นว่าข้าแต่พระพุทธเจ้า ผู้แกล้วกล้าขอความนอบน้อมจงมี แต่พระองค์ พระองค์เป็นผู้หลุดพ้นแล้วในธรรมทั้งปวงข้าพระองค์ถึงฐานะอันคับขัน ขอพระองค์จงเป็นที่พึ่งแห่งข้าพระองค์นั้น <laughs> ถูกราหูมันอมโยม เรียกว่าเข้าสภาวะคับขันนะ ไม่รู้จะช่วยตัวเองอย่างไร ก็ได้นึกถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยให้เป็นที่พึ่งโยมเนี่ยราหูอมจันทร์นะโยมเนี่ย ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงปรารภจันทิมะเทวบุตรได้ตรัสกะอสุรินทราหู ด้วยคาถาว่า เนี่ยพระองค์ทรง ได้ยินนะโยมนะได้ยิน คำพูดของจันทิมะเทพบุตรเนี่ยพระองค์ก็ทรงตรัสเลยว่า จันทิมะเทวบุตร ถึงตถาคตผู้เป็นพระอรหันต์ว่าเป็นที่พึ่ง ดูก่อนราหู ท่านจงปล่อยจันทิมะเทวบุตร พระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นผู้อนุเคราะห์โลก ลำดับนั้นอสุรินทราหู ได้ปล่อยจันทิมะเทวบุตรแล้วเร่งรีบเข้าไปหาท้าวเวปจิตติจอมสูร แล้วก็ได้เป็นผู้เศร้าสลดเกิดขนพอง คือกลัวนะโยมนะ คล้ายๆกลัวยืนตัวสั่นโยมได้ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ท้าวเวปจิตติจอมสูร ได้กล่าวกับอสุรินทราหูด้วยคาถาว่าดูก่อนราหู ทำไมหนอท่านจึงเร่งรีบปล่อยพระจันทร์เสียทำไมหนอท่านจึงมีรูปสลดมายืนกลัวอยู่ อสุรินทราหูกล่าวว่า ข้าพเจ้าถูกขับ ด้วยคาถาของพระพุทธเจ้า นะพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัส ให้อสุรินทราหูนะปล่อยจันทิมะเทพบุตรนะโยมนะกลัวมากเลย ได้ยินเสียงของพระพุทธเจ้าตรัสกลัวมากโยมนะ หากข้าพระพุทธเจ้าไม่พึงปล่อยจันทิมะเทวบุตร ศีรษะของข้าพเจ้าพึงแตกเจ็ดเสียง มีชีวิตอยู่ ก็ไม่พึงได้ความสุข โยม จันบทว่าจันทิมาคือเทพบุตร ผู้สถิตอยู่ณจันทรวิมานนะมีเทวดาอาศัยอยู่ในดวงจันทร์นะโยมนะ เอ๊ะทีนี้ท่านบอกว่าอสรินทราหูเนี่ยอิจฉาดวงจันทร์โยมเห็นดวงจันทร์แผ่รัศมีเนี่ย นะก็อิจฉา พออิจฉาแล้วก็ไปยืนจังก้าอ้าปากโยม เวลาพระจันทร์ โคจรมาในวิถีก็เอาปากอมโยม เอาปากอมงับไว้นะ ตรงนี้ท่านอธิบายไว้ในอรรถกถาอีกสูตรหนึ่งโยมเรื่องของ ราหูอมพระจันทร์นะแต่ตรงนี้ อาตมาอ่านให้โยมฟังเนี่ย ก็ต้องการให้เห็นความทุกข์ของบุคคลที่เกิดในสวรรค์นะโยมนะ ก็เป็นปกิณกะ สูตรเล็กน้อยที่อาตมาเอามากล่าวเสริมให้ญาติโยมได้ฟังโทษของกามโยมนะว่าจะได้ยินดีในกามอันเป็นทิพย์ กามเป็นทิพย์นั้นก็ไม่เที่ยงนะเป็นของไม่แน่นอนเป็นของไม่ยั่งยืนควรปรารถนาความพ้นทุกข์คือพระนิพพานโยมเอาละวันนี้เวลาก็หมดลงอีกแล้วนะ อาตมาภาพต้องจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร